แม่บริจาคร่างกายแล้วสั่งเสียไว้ว่าไม่ให้จัดงานศพให้ตั้งไว้เปิดพุทธวจนะหายคิด แล้วให้เผาเหตุผลหนึ่งมีลูก คนเดียว สองแม่ศึกษาพุทธวจนะจนญาติพี่น้องคงไม่เห็นด้วยควรทำยังไงดีคะแม่ใครล่ะแม่มึงญาติพี่น้องจะไม่เห็นด้วยก็เรื่องของญาติพี่น้องไม่เกี่ยวกับมึง เออหน้าที่มึงคือมึงทำแค่นั้น เงินใครเงินมึงญาติพี่น้องจ่ายไหมญาติพี่น้องไม่จ่ายมึงไม่ต้องไปสนใจญาติพี่น้องญาติพี่น้อง บังคับให้มึงบอกว่าต้องสวดมนต์แต่แม่มึงสั่งเสียว่าไม่ต้องสวดมนต์ ไม่ต้องกุศลาแต่เปิดคำสอนพระเจ้าให้เขาฟัง ในตลอดงาน มึงจะฟังใครควรฟังแม่มึงถ้ามึงจะฟังญาติมึงเอาตังมากุศลาตังมากุศลาตังมาเอาตังมาเดี๋ยวกูจัดงานให้ ญาติมึงไม่พอใจยังไงไม่ได้นะต้องสวดศพนะต้องทำพิธีกรรมนะต้องถวายสังฆทานนะเอาตังมา กุศลาตังมา เพราะถ้ากุศลาตังต้องมาถ้าตังไม่มาพระไม่มากุศลาให้กู เอาตังมาสิเดี๋ยวพระจะมากุศลาให้ พระไม่มีซองถวายพระพระที่ไหนจะมานั่งกุศลาธรรมาให้มึง กุศลาธรรมามึงต้องกุศลาตังมาก่อนตังมาตอนไหนกุศลามาตอนนั้นตังไม่มากุศลาไม่มาตังไม่มีไม่ต้องสารแหนกุศลา เพราะฉะนั้นมึงมีตังไหมมึงมีตังมึงอยากทำตามญาติโกโหติกามึงมึงทำไปมึงไม่มีตังแต่ญาติโกโหติกามึงบอกให้มึงทำกุศลาธรรมามึงบอกให้ญาติโกโหติกากุศลาตังมาก่อน ตังมาตอนไหนกุศลามาตอนนั้น ตังไม่มากูไม่กุศลาให้เพราะใครอยากกุศลาเอาตังมาจบ ง่ายนิดเดียว ก็ทุกอย่างมันใช้ตังแต่แม่มึงสั่งเสียไว้แล้วว่าให้เก็บเงินเก็บทองไว้แล้วเปิดเฉพาะคำสอนพระเจ้าคนตายสั่งเสียแทนที่มึงจะทำทำตามความพอใจของคนตายก่อนตายมึงบอกมึงรักเขามึงอาลัยอาวรณ์เขาแต่มึงจะไม่ทำตามคำสั่งเสียของคนที่ตายมันใช้ไม่ได้นะ มึงอย่าไปแคร์คนอื่นมึงต้องแคร์คนตายจิตสุดท้ายก่อนตายเขายังได้ยินได้ฟังธรรมะพระพุทธเจ้าได้มึงต้องเปิดให้เขาฟัง ส่วนจะกุศลาไม่กุศลาถ้ามึงมีตังค์มึงจะทำก็ทำไปมึงไม่มีตังค์ไม่ต้องทำมึงไม่ต้องไปสนใจคนอื่น คนอื่นจะคิดยังไงช่างหัวมัน หน้าที่มึงคือมึงสนใจคนตายตรงหน้าเพราะคนตายคือแม่มึง คนตายคือมึงคือลูกเขาตายคนตายสั่งเสียต่อมึงมึงต้องทำตามคำสั่งเสียของคนตายไม่ใช่ตามไปทำตามคำสั่งเสียของคนเป็น เพราะคนเป็นไม่ได้เกี่ยวข้องหาเลยคนตาย เออมึงอยากทำตามความพอใจของพวกมึงกันเองมึงรอตาย พวกมึงอ่ะปญาติโกโหติกาอีป้าข้างบ้านอีญาติข้างบ้านเนี่ยมึงรอพวกมึงตายกันเองก่อนมึงตายแล้วมึงค่อยมาเจ้ากี้เจ้าการงานศพตัวเองนี่มันงานศพคนอื่น เขาสั่งเสียอะไร ให้ทำตามการสั่งเสียของเขาพวกมึงยังไม่ตายไปรองานศพตัวเอง รองานศพตัวเองมึงทำพินัยกรรมสั่งเสียไว้มึงอยากทำอะไรมึงทำไปเลยตามความพอใจในงานศพมึง แต่นี่งานศพคนอื่นไม่ใช่งานศพมึงอย่าเข้ามาเจ้ากี้เจ้าการอย่าเข้ามาวุ่นวายอย่ามาสารแหน หน้าที่มึงคือมึงมางานศพเฉยๆมานั่งแดกข้าวต้มมานั่งแดกกระเพาะปลาแล้วเดินกลับบ้านจบ มึงไม่ต้องมาสารแหน่เจ้ากี้เจ้าการทำไมไม่จัดงานศพแบบนี้ทำไมไม่สวดแบบนั้นทำไมไม่ทำสังฆทานแบบนี้ทำไมไม่นิมนต์พระสวดแบบนี้ทำไมต้องไม่สวดกี่คืนกี่คืนทำไมไม่จัดดอกไม้ธูปเทียนแบบนี้อย่าสารแหน่ไม่ใช่งานศพมึง มึงรอมึงตายก่อนแล้วค่อยไปเจ้ากี้เจ้าการงานศพตัวมึงตัวมึงเองตอนมึงตาย นี่มันงานศพคนตายไม่ใช่มึงตายรอมึงตายค่อยไปเจ้ากี้เจ้าการ คนในโลกเราในปัจจุบันมันชอบเจ้ากี้เจ้าการเรื่องชาวบ้านแต่ไม่เคยจัดแจงจัดการของตัวเอง มึงไปเขียนพินัยกรรมรอคอยการตายของมึงนู่นมึงจะตายมึงอยากได้อะไรมึงสั่งเลยเอาดอกลิลลี่ประดับดอกดาวเรืองประดับดอกเบญจมาศเอาลงศพ ติดลายเทพนมติดลายพญานาคติดลายโดเรมอนติดลายปิกาจู เอารูปภาพแบบยิ้มแฉ่งเอารูปภาพแบบใส่ชุดสีชมพูพริ้ง อ่า มึงจัดแจงจัดการเลยไม่ขอได้สีแดงนะขอเป็นได้สีเขียวทุกคนในงานศพขอให้อย่าใส่สีดำกับสีขาวขอให้ใส่สีชมพูพิงค์กับสีแดงสด มึงเจ้ากี้เจ้าการงานศพตัวเองเลย เออมึงเขียนไว้เห็นชัดเจนมึงทำรอไว้เลยไปทำในงานมึงไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายกับชาวงานชาวบ้านเขา อย่าสู่รู้อย่าสารแหน่ให้มันมากนักไม่ใช่งานมึง มึงอยากเจ้ากี้เจ้าการไปรอมึงตายแล้วค่อยเจ้ากี้เจ้าการในงานมึง อีพวกนี้ต้องเจอกูด่า วุ่นวายเก่งกูนี่เจอมาเยอะนะงานศพเนี่ยทำไมไม่อย่างนั้นล่ะทำไมต้องไม่เอาเครื่องเอาเครื่องดนตรีเจ้านี้สิเจ้าเดนไม่เห็นเพราะเลยทำไม มึงเป็นคนนอนในโรงเหรอ เขาเอาดนตรีไทยมาเปิดให้คนในโรงฟังเขามาเล่นนิ่งหนองนิ่งหนองเป่าปีเป่ากรเป่าหาเป่าเหวอะไรที่เศร้าแล้วเศร้าอีกเนี่ยมาซ้ำเติมกูในความเศร้าจากงานศพเนี่ย ลำพังกูเนี่ยก็เศร้าหมองจะแย่อยู่แล้วคนตาย ยังมาเปิดดนตรีไทยมานั่งตีดนตรีไทยเศร้าหมองกูก็เศร้าลงไปอีก จากเดิมเมื่อกี้นี่กูกำลังดีกูกำลังเดินเข้ามาอย่างดีๆหายเศร้าบ้างแล้วกูมาเจอดนตรีไทยเศร้าหนักกว่าเดิมอีก มึงเอามาทำอะไรกันในงานศพอีพวกดนตรีไทยเนี่ยกูอยากจะรู้มาทำไมกันอ่ะ เปิดเพลงมอร้องไห้อย่างเงี้ยจะร้องไห้ทำไมกูยังร้องไห้ไม่พอใช่ไหม นี่กูยังช้ำใจไม่พอกูนั่งจุดธูปอาลัยอาวรณ์แม่กูพ่อกูหน้าโลงศพจุดธูปให้คนจุดธูปไหว้ แล้วก็เปิดเพลงมอร้องไห้อีแออีแอ อะไรไม่รู้พวกมึงที่เปิดเพลงกันน่ะธรณีกันแสงอย่างเงี้ยคือกูยังกันแสงไม่พอใช่ไหมยังต้องให้ธรณีน่ะมากันแสงเป็นเพื่อนกูอีกคือจอกกอดคอกันร้องไห้ กูร้องไห้เนี่ยหนักพอแล้วนะกูเสียใจเนี่ยหนักพอแล้วนะยังเปิดเพลงบิ้วกูอีก แล้วมึงรู้ไหมใครเปิดเพลงสัปเหร่อ มัคคทายก กรรมการวัด สารแหน่มากกูไม่ได้ขอ กูไปงานศพเนี่ยเจ้ากี้เจ้าการเลยนะงานศพญาติโกโหติกากูปู่ย่าตายายกูที่ตายกันไปเนี่ย กูไม่ได้ขอให้เปิดเพลงเลยเปิดธรณีกรรแสงมอนร้องไห้ดนตรีเศร้าๆอะไรอาวรณ์บุญคุณบิดามารดาร้องเพลงหาอะไรก็ไม่รู้ จากเดิมเนี่ยกูกำลังทำใจได้กูเดินเข้ามาในงานศพกูได้ยินเสียงเพลงพวกกูร้องไห้โฮเลย ร้องหนักกว่าเดิมคือกูไม่เข้าใจทำไมงานศพ ทำไมต้องทำให้กูเสียใจมากกว่าเดิมกูไม่เข้าใจ การไปงานศพการไปอาลัยอาวรณ์งานศพการไปไว้ทุกข์ในงานศพพวกมึงไปทำอะไรกันเสียใจด้วยนะเข้มแข็งนะ มึงฟังนะเข้มแข็งนะ เขาไปดีแล้วใจเย็นๆนะไม่ต้องไปทุกข์ร้อนอะไรนะเขาไปดีแล้วต่อไปนี้มีกำลังมีกำลังใจนะเข้มแข็งนะอยู่ให้ได้นะเอออย่าอย่าอย่าทุกข์ร้อนเกินไปนะอย่าเสียใจเกินไปนะฉันเป็นกำลังใจให้มีอะไรรีบปรึกษาฉันอีคนมาในงานโอ้โหช่วยกันปลอบประโลมปลอบใจโอบโอกอดมัคคทายกเปิดเพลงธรณีกรรแสง อีนี่กำลังยืนปลอบใจอยู่อีนั่นเปิดธรณีกรรแสง มึงว่าจะหายไหม อีกคนหนึ่งปลอบใจอีกคนหนึ่งทำลายขวัญกำลังใจด้วยเพลง คือกูจะปลอบทำไมอ่ะกูปลอบไปทำไมมีประโยชน์อะไรในการปลอบกูปลอบไปแต่เพลงเศร้ามากเลยเศร้าแบบสุดๆเลยอีบิ้วกูสุดๆทำให้กูเนี่ยอยากจะร้องไห้ออกมาคิดถึงพ่อคิดถึงแม่ที่นอนอยู่โลกูนี่แทบจะวิ่งเข้าไปกอดโลงศพกูจะบอกให้ กูฟังเพลงแต่ละวันแต่ละวันกูแทบกรี๊ด สวดศพเจ็ดวันกูต้องมานั่งฟังรับสภาพเจ็ดวัน ที่กูต้องนั่งทน อีญาติโกโหติกาอีเพื่อนร่วมงานก็มาปลอบกูทุกวันทุกวันทำไมกูไม่เคยหายเศร้าเลยว่าตลอดเจ็ดวันกูรู้สึกกูหายใจหายคอไม่ทั่วท้องกูรู้สึกไม่กูไม่หมดความเศร้าหมองจากงานศพทำไมกูยิ่งมางานศพกูยิ่งเศร้ายิ่งเศร้า อ๋อเพลงธรณีกรรแสง เลิกเปิดได้เลิกเปิดนะกูขอแนะนำนะ สารแหน่มาก กูไม่ได้ขอแต่เปิดเก่งเปิดดังมาก ดังประดุจปลุกคนตายฟื้นขึ้นมาจากการคืนชีพ คือเปิดอะไรขนาดนั้นนะกูไม่เข้าใจ คือเปิดดังไปสามวัดแต่กูจะบอกให้เปิดวัดนี้ดังไปต่อเนื่องอีกสามวัด คือเปิดเผื่อแบบเผื่อใครรอบข้างวัดจะมีคนตายเพิ่มอ่ะ เออ คือเปิดเผื่อไปเลยเปิดเผื่อยาวๆเผื่อมีใครตายเพิ่มจะได้เสียใจทีเดียวคือจะเปิดดังอะไรนักหนาก็ไม่เข้าใจเพื่ออะไร กูจะถามคำเดียวเพื่อ คืองานศพเนี่ยลำพังมันก็เศร้าอยู่แล้วมึงนึกออกปะมึงก็ยังสร้างบรรยากาศในงานศพให้ดูเศร้าหนักหนักขึ้นไปกว่าเดิม ไปสร้างบรรยากาศกันทำไมกูไม่เข้าใจ ลำบากลำบนจะต้องอย่างนั้นจะต้องอย่างกูเกลียดมากเลยในงานศพประเภทเนี้ยนะ แต่ถ้ากูตายนี่กูอยากจะ เอาเสกโลโซมาร้องเพลงในงานศพกูเหลือเกิน เวลากูตายอย่างเงี้ยกูอยากเอาบอดี้สแลมอย่างเงี้ยตัวบอดี้สแลมเนี่ยมาร้องมายืนไร้อาวัยแล้วร้องร้องงานศพยืนอยู่หน้าเรายืนขึ้นขึ้นบนโลงศพกูเลยก็ได้นะขึ้นไปแบบอ้าอ้าขึ้นไปบนบนโลงศพกูเลย จริงเหยียบฝาโลงกูเลย เอาฝาโลงกูนะเอาโลงศพกูนะเป็นเวที แล้วทุกคนก็ไปยืนโยกกันโยกกันคาราบาวก็ได้แอดคาราบาวไปชูเย่เย่เย่เนี่ยกูแบบโอ้ยกูอยากมาก มึงจะเศร้าอะไรกันนักหนาลำพังญาติโกโหติกามันก็เศร้ากันพออยู่แล้ว มึงต้องทำให้มันสนุกรื่นเริง มึงต้องทำให้ทุกคนเนี่ยหายเศร้าหมองเศร้าใจมีสติอยู่กับปัจจุบันในชีวิตต่อไปใช้ชีวิตต่อไปได้ด้วยความสุขความเจริญเพราะคนมันตายไปแล้วมันเอาไปอะไรอาวรณ์ก็ไม่มีประโยชน์หาอะไรเขาจะได้มีชีวิตต่อไปในการใช้ชีวิตของเขาเขาจะได้เริ่มต้นในการใช้ความสุขต่อไปมีความสุขต่อไปไม่ใช่อะไรอาวรณ์กับคนตาย โอ้ยกูเหนื่อย เป็นความอัดอั้นตันใจเหลือเกินกูอยากจะจะจะจัดกันศพอย่างนี้เหลือเกิน อืม แต่ทำไม่ได้ไง เออเพราะถ้ากูตายต้องมีคนมายืนเทศศพกู งานศพกูมึงรู้ว่ากูจะทำยังไงเดี๋ยวกูจะเขียนไว้เลย ไม่ต้องใส่โลง เวลาใส่โลงเนี่ยใส่โลงเฉพาะตอนที่ไม่มีคนอยู่เอาใส่ไว้เดี๋ยวแมลงกัดกินมันจะเป็นที่อุจจาตาหรือปล่อยให้มันแดกไปเลยก็ได้ เออแต่มันไม่ควรมันจะอุจจาตาเดี๋ยวสัตว์เดรัจฉงเดรัจฉานมากัดกินมันจะอุจจาตา ตอนสวดศพมึงเอาศพกูลากออกมาวางบนโต๊ะ ลากมาวางบนเตียงไอ้เตียงต่างอะไรที่เขารดน้ำศพกันอะ แล้วให้พระมาเทศเลยพวกมึงมีหน้าที่ไปอะไรไปงานศพกูแล้วเอามือไปจิ้มศพกู จิ้มตรงไหนก็ได้อย่าจิ้มหำกูนะ เออจิ้มตรงไหนก็ได้อย่าจิ้มหำ อ่ามึงจิ้มเลยจิ้มแขนจิ้มตัวจิ้มตาลองจับดูซิมันแข็งไหม อ่ามันแข็งหรือเปล่าสภาพมันเป็นดินน้ำไฟลมไหมสภาพมันเป็นยังไงมันนี่มึงกับมันมึงกับกูที่นอนตายอยู่เป็นยังไง ลักษณะเป็นยังไงธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมเป็นยังไงนี่มึงพิจารณาเอา อ่า มันมันน่าทำเหมือนกันนะเอาจริงๆ อย่าลืมนะเชิญกูไว้ด้วย ให้กูไปบรรยายในงานศพและพี่เขียนพินัยกรรมไว้ด้วยนะว่าให้กูเนี่ยเปิดโลงศพในการพิจารณาร่างกายมึงและให้ประชาชนฆราวาสญาติโยมคนที่มาร่วมงานศพมึงเนี่ย ถึงเวลาปุ๊บเนี่ยชั่วโมงนึงให้กูบรรยายศพมึงเลยยืนดูจ้องมึงเลย เอามึงเนี่ยงัดออกมาจากโลงเลยมาวางไว้ที่เตียงแล้วกูเนี่ยสอนธรรมะเลยพวกมึงทุกคนจากนั่งเก้าอี้เนี่ยนั่งพื้น แล้วกูนั่งสอนมึงเลยศพเป็นยังไงเป็นยังไงแข็งยังไงมาร่วมกันจับ มารับอาสาหน่อย เขียนพินัยกรรมรอไว้เลยมรณานุสติ มึงจะใช้ร่างกายมึงในการสอนธรรมะแก่คนในโลกนี้เป็นครั้งสุดท้าย มึงตั้งเจตนาไว้เลยมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ มีใครทำไหมกูรับสมัครวันนี้เลยเปิดรับสมัครแล้ววันนี้ กูเห็นรับสมัครอย่างอื่นเนี่ยโอ้โหรีบมากเลยถูลู่ถูกังมากก่อกันเต็มเสื้อนี่สั่งจองกันแบบห้านาทีสิบนาทีสั่งจองกันเต็มหมดแล้วขายเต็มหมดแล้วกูเปิดรับสมัคร อาสาตาย ว่างไหมใครว่างอาอาสาหน่อยถ้าปลวกขึ้นบ้านเราต้องกำจัดผิดศีลข้อหนึ่งไหมคะก็ผิดอะนะแต่เราก็ต้องสร้างเหตุสร้างปัจจัยก็ยอมรับผลจากการกระทำไป สามีออกไปหาผู้หญิงนอกค้างคืนนอนค้างคืน อยากประคองชีวิตคู่เราต้องทำอย่างไรพูดแบบไหน โอ้ยมึงไม่ต้องประคองแล้วมั้ง มันถึงขนาดไปนอนกับผู้หญิงนอกบ้านมึงก็รับรู้มันก็ไปแบบลอยหน้าลอยตาในการออกไปนอกใจมึงอย่างลอยหน้าลอยตามึงยังประคองชีวิตคู่ไว้อีกเหรอ ชีวิตคู่มึงพังไปตั้งนานแล้วมึงจะประคองหาอะไร มันไม่เอามึงแล้วมันไม่สนใจมึงแล้ว มึงพูดเองสามีไปหาหญิงนอนค้างคืน มึงบอกมึงอยากประคองชีวิตคู่ให้ทำต่อไปได้ มึงจะพูดอะไรได้ มึงจะห้ามอะไรได้ในเมื่อมึงยังไม่สามารถทำอะไรได้ในปัจจุบันมันยังเดินออกไปค้างคืนกับผู้หญิงอื่นอยู่เลย มันไม่สนใจมึงด้วยซ้ำมึงจะมาประคองอะไรชีวิตคู่มึงจะรักษาไว้ทำหอกอะไรชีวิตคู่เนี่ยมึงตอบกูสิ มึงจะเอาผู้ชายสันดานแบบนี้ไว้ในชีวิตมึงอีกเหรอ มึงเอาไว้ทำหอกอะไรมันไม่สนใจมึงเลยมันไม่แยแสมึงเลย มันไม่ได้สนใจชีวิตมึงเลยว่ามึงจะเป็นจะตายจะร้องไห้น้ำตาไหลยังไง มันเดินออกไปนอนค้างคืนกับผู้หญิงอื่นมึงก็รับรู้ สรุปมันโง่หรือมึงโง่ สรุปมันเลวหรือมึงเนี่ยกำลังรับผลจากความเลวด้วยความโง่ของมึงเอง มึงจะรักษาไว้ทำหาอะไรชีวิตคู่มันไม่เหลือคำว่าคู่อีกแล้ว มันเป็นขี้แล้วเนี่ยมึงไม่เห็นเหรอมันเละเป็นขี้แล้ว เอามาไหนว่าคู่ กูเห็นแต่ขี้เนี่ย เละไปหมดเฉาโฉไปหมดเหม็นชึงไปหมด มีแต่เรื่องเลวเรื่องชั่วมีแต่เรื่องกิเลสตัณหามีแต่เรื่องความเศร้าหมองมีแต่เรื่องความทุกข์ระทมมึงจะรักษาไว้ทำหอกอะไร ทิ้งเลยเดินออกไป มันไม่เห็นคุณค่าในมึงมึงก็ต้องเดินออกจากชีวิตมันไปให้มันไปหลับนอนที่ไหนปล่อยให้มันไปมึงไม่ต้องไปไปยุ่งเกี่ยวกับมันอีก กลับมามีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ มึงจะไปสนใจมันทำไม ปัญญาอ่อนหรือเปล่าจะมานั่งรักษาชีวิตคู่ มันทำมึงขนาดนี้ ยังไม่รู้จักสำรวมระวัง มันนั่งอมทุกข์อยู่คนเดียวในขณะที่มันเดินไปมีความสุขกับใครต่อใครมึงกลับมานั่งร้องไห้น้ำตาไหลอยู่ในบ้านแล้วมานั่งพูดคำเดียวว่าอยากรักษาชีวิตคู่กูถามมึงจะรักษาทำไม รักษาแล้วมีประโยชน์อะไร รักษาไปแล้วช่วยอะไรทำให้ชีวิตมึงดีขึ้นเหรอก็เปล่าแล้วมึงจะรักษาไว้ทำไม